เออเออ หลับตาปีจะดักเต้นมึงนะลูกน้องมึงอะ สองมือแม่
ดูตูดด้วยนะ
อายาดกตูดไม่ได้
ดกตูดไม่ได้
ดกตูดยัง ดกตูดไม่ได้
ไม่ต้องตกสูตรไม่ใหญ่ทำมือที่เฟิร์สสอนอ่ะ เออ
อ่า
เออ
เออเออเออนี่แหละต้องหันหน้าหันหน้าชนกันเอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ เออน่ารักเออไม่ใหญ่น่ารักโอเคเลย
เออเออ หลับตาปีจะดักเต้นมึงนะลูกน้องมึงอะ สองมือแม่
ดูตูดด้วยนะ
อายาดกตูดไม่ได้
ดกตูดไม่ได้
<laughs>